ทีนี้เครื่องรับวิทยุ FM แบบสเตอริโอมัลติเพล็กซ์จะรับสัญญาณจากเครื่องส่งเนาะเป็นแบบสเตอริโอมัลติเพล็กซ์เช่นเดียวกัน ถ้าเครื่องส่งมาเป็นแบบโมโนมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นสเตอริโอมัลติเพล็กซ์ได้นะทีนี้มาดูในปกตินะเครื่องรับวิทยุแบบสัปดาห์ที่แล้วนะ super heterodyne หรืออะไรก็ตาม จะเป็นแบบโมโนทั้งหมดนั่นก็คือมีรับสัญญาณมาจากสายอากาศนะแล้วก็มีภาค front end ภาคจูน IF แล้วก็ขยาย IF นี่หลักการแล้วก็ไป detector แล้วก็เอามาขยายเสียงออกลำโพงเป็นเสียงนะแต่ภาคเป็นแบบสเตอริโอจะมีนะสิ่งที่เรียกว่าภาคถอดรหัสสัญญาณสเตอริโอมัลติเพล็กซ์แทรกเข้ามา แล้วค่อยไปขยายเสียงด้านซ้ายด้านขวา เพราะนั้นสิ่งที่ต้องเสริมเข้ามาคือการถอดรหัสแล้วก็การขยายเสียง ต้องเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุด แล้วก็ลำโพงก็ต้องเป็น2ชุดนะมีทั้งซ้ายและก็ขวา จึงสามารถให้เรารับเสียงแบบสเตอริโอมัลติเพล็กซ์ได้นะทีนี้ในการส่งโดยปกติ ถ้าเป็นเครื่องส่งวิทยุออกมาถ้าไม่ส่งแบบโมโนไม่ส่งแบบสเตอริโอมัลติเพล็กซ์เนี่ยมันก็จะมีสัญญาณเดียวนะก็คือ L บวก R อย่างเดียวแล้วเขาส่งมาเนาะแต่ถ้าเราต้องการให้นะมันเป็นแบบสเตอริโอมัลติเพล็กซ์สัญญาณที่ส่งออกมาเนี่ยคลื่นพาบวกสัญญาณวิทยุเนี่ยจะต้องมีสัญญาณให้ครบดังนี้เนาะ1ต้องมีคลื่นพาบวกกับสัญญาณโมโนบวกกับสัญญาณ pilot บวกกับสัญญาณแถบข้างนี่นะนั่นคือลบ L วงเล็บ L ลบ R กับบวกวงเล็บ L ลบ R ในสัญญาณต่างๆเหล่านี้มีความถี่กำหนดเอาไว้เป็นมาตรฐานอันแรกสัญญาณ pilot แล้วกันอันแรกสัญญาณ L บวก R ก่อนก็คือนะ0ถึง0ถึง15กิโลเฮิรตซ์อันที่สองเป็นสัญญาณ pilot นี่ fix ไว้ที่19กิโลเฮิรตซ์ สัญญาณที่ 3 กับ 4 จะแยกกันเนาะ 3 เป็น 38 ลงไปถึง 23 กิโลเฮิรตซ์อันนี้เรียกว่าลบ วงเล็บ L ลบ R 38 ไปถึง 53 จะแยกลงไปคือบวก วงเล็บ L ลบ R เราจะเอาสัญญาณต่างๆเหล่านี้มาเปลี่ยนให้เป็นสัญญาณ ซ้ายเนาะแล้วก็ขวาได้ยังไงเดี๋ยวมาดู วิธี ในการแยกสัญญาณนั้น มันก็จะเอาสัญญาณเบ็ดเสร็จเนี่ย ตรงเนี้ย มาแยก ถ้า ไม่ใช่ส่งแบบสเตอริโอมัลติเพล็กซ์ สัญญาณ วิทยุจะส่งมาแค่สัญญาณโมโนอย่างเดียว อันนี้ไม่มีละ จะเหลือเฉพาะตัวนี้ L บวก R อย่างเดียว ก็สามารถรับเสียงได้เป็นโมโน แต่ถ้าอยากให้เป็นสเตอริโอมัลติเพล็กซ์ เราก็อยากให้มันเสียงไพเราะขึ้นใช่ไหมมีซ้ายสัญญาณซ้ายสัญญาณขวา ก็ต้องเพิ่มสัญญาณเบ็ดเสร็จเข้ามา ทีนี้ วิธีไหนบ้างที่จะทำให้แยกได้ วิธีแรก ถอดรหัสสเตอริโอมัลติเพล็กซ์แบบ bandpass matrix ซึ่งแบบนี้มีหลักการใน block diagram แบบนี้เอาทีละ เดี๋ยวค่อยๆนะวันนี้วาดรูปเยอะหน่อยนะ block diagram ทั้งนั้น เดี๋ยวค่อยๆอธิบายไป เดี๋ยวนะ ใน การ รับสัญญาณเข้ามามันก็ต้องผ่าน detector ใช่ไหมมันก็รับ detector มา ทีนี้อันนี้คืออะไรเป็นสัญญาณ เบ็ดเสร็จใช่ไหม ที่ได้มาละเมื่อกี้ มันก็จะมี L บวก R Pilot แล้วก็ อันนี้จะมีสัญญาณแถบข้างใช่ไหม ที่บอกว่าเมื่อกี้คืออะไร ถ้าต่ำก็คือลบ L ลบ R กับบวก L ลบ R อีกสองอย่างนะ สัญญาณแถบข้างตรงนี้จะมี2อัน นะจะมี2อัน ทีนี้ เราจะแยกยังไงหนึ่ง นะจำไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเขียนใหม่ ไอ้ 38K สัญญาณแถบข้าง L ลบ R เนี่ยก็คือ มีลบ L ลบ R กับบวก L ลบ R เห็นนะ ทีนี้แยกไง หนึ่ง ความถี่ต่ำที่สุดเป็นความถี่ L บวก R ใช่ไหม มันก็แยกด้วยความกรองความถี่ผ่านกรองความถี่ต่ำผ่านก่อน เราก็จะได้หนึ่งอันละ สัญญาณ L บวก R มันรอไว้ตรงนี้ แรกสุด อันที่สองกรองความถี่สูงผ่าน กรองความถี่สูงผ่านก็คือตัวนี้ เอาอะไรไปแยกออกไป แยกบวก L ลบ R ก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้เป็นเห็นไหมแถบข้างที่เป็นบวก L ลบ R เห็นไหมบวก L ลบ R ปุ๊บ มันก็จะได้สัญญาณที่ได้กรองความถี่สูงผ่านมาปุ๊บมาเราก็จะได้ L ลบ R เห็นไหมเอาบวกคูณเข้าเห็นไหมเป็นบวกบวกไม่ต้องเขียนใช่ไหมกลายเป็น L ลบ R ทีนี้เราจะมา มันก็จะรอตรงนี้หนึ่งอันละ L ลบ R รอตรงนี้นะ เอามาถอดรหัสด้าน L ปรากฏว่า L ตรงนี้นะ ถอดรหัสตรงนี้ มันก็ได้ L บวก R บวก L ลบ R เพราะนั้นมันก็จะได้ตัดกันใช่ไหม บวก R ลบ R ก็ได้เป็น 0 ใช่ไหม บวก R ลบ R จะได้เป็น 0 นี่บวก R ลบ R ได้เป็น 0 เพราะนั้นก็จะเหลือ 2L ตัวแรกได้ละ ได้สัญญาณ L ละ สัญญาณข้างซ้าย ทีนี้เรามาดูกรองความถี่สูงบ้างกรองความถี่ย่านความถี่ผ่านนะ band pass filter เราก็จะได้อะไร ตรงนี้ก็จะได้เป็น 19 กิโลเฮิรตซ์ใช่ไหม 19 กิโลเฮิรตซ์เราจะทวีคูณมันเป็น 38 เพื่อเอาไปช่วย synchronize ตัวนี้ทีนี้เราไม่เอาอะไรลบ L ลบ R เนาะ เราจะใช้ L ลบ R เฉยๆเนี่ยมากลับเฟสกันกลับเฟสเราก็จะได้เป็นลบ L บวก R สัญญาณนะลบ L บวก R ปุ๊บ ถอดรหัสด้าน R ทำยังไง มาเราก็จะได้อะไร ตรงนี้อะไรรอไว้ละ มี L บวก R รอไว้แล้วเห็นไหมสองอัน ก็กลายเป็น L บวก R นะแล้วก็เอามาบวกกับลบ L บวก R เห็นไหมอะไรหายไปทีนี้ สัญญาณที่หายไปก็คือ L ลบ L เหลือ0ใช่ไหมก็เหลือ R บวกกันก็เหลือเป็น 2R เพราะฉะนั้นเราก็จะแยกสัญญาณได้แล้วเป็นทั้งอะไร สัญญาณเป็นได้เป็นสัญญาณสเตอริโอมัลติเพล็กก็คือได้สัญญาณ L ที่มีความแรงดันสูงขึ้น แล้วก็ R ที่มีแรงดันสูงขึ้น อันนี้คือวิธี band pass matrix วิธีที่ 1 มาดูวิธีต่อไป วิธีที่ 2 ชนิด envelope detection หลักการทำงานเป็นยังไงนะ อันนี้นะ envelope detection หลักการทำงานดูบล็อกไดอะแกรมนี้เหมือนจะง่ายขึ้นเนาะ ลักษณะของมันคล้ายกันหรือเปล่ามาดู สิ่งที่เราต้องการคืออะไร 2L กับ 2R สัญญาณซีกลบซีกและสัญญาณซ้ายแล้วก็ขวาเนาะ เหมือนเดิม เราก็ต้องการ ถอดรหัสมาแล้วมันจะมีสัญญาณเบ็ดเสร็จออกมาคือ L บวก R สัญญาณ pilot แล้วก็ 38K แถบข้าง L ลบ R เนาะ อันแรกกรองความถี่ย่าน 19 ไปก่อน เอา pilot ไปก่อน pilot ก็จะมารอตรงนี้ ทีนี้ เราก็ได้ทวีคูณ นะแล้วก็คูณ 2 เท่าเพิ่มเข้าไป เป็น 38K มารอตรงมิกเซอร์ ทีนี้ สัญญาณ ที่รอ มิกเซอร์อีกหนึ่งตัวคือสัญญาณ L บวก R ดังนั้น เราก็จะบวก ทางไงสองด้านเนาะ ก็จะเหลืออะไร แยก แบ่งครึ่งอะเนาะ แยกด้านบวกไปข้างบนนะ แยกด้านลบไปข้างล่าง ด้านบวกมันคืออะไรด้านบวกคือสัญญาณ ซ้ายด้านลบคือสัญญาณขวา นะ พูดง่ายๆคือ detector มันจะแยกบวกกับลบนะเพราะเราเอาสัญญาณมิกเซอร์กันแล้วที่ 38K เพราะนั้นมันก็จะได้ แยกมาเลยเป็นซ้ายแล้วก็ขวาอันนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้นะไม่ต้องผ่าน กรองความถี่อะไรเยอะแยะนะ ทีนี้ เราไม่ต้องการสัญญาณ1ตัวคือ 38K ใช่ไหม 38K เป็นความถี่สูงเพราะนั้นเรากรองความถี่สูงทิ้งเราก็จะเหลือ สัญญาณซีกซ้ายแล้วก็สัญญาณซีกขวา โอเคเนาะ อันนี้คือแบบที่2แบบที่3ถอดรหัสสัญญาณสเตอริโอมัลติเพล็กซ์ชนิดสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์สวิตช์ decoder เหมือนเดิมสัญญาณเบ็ดเสร็จมารอไว้ ที่ก่อนเข้าอันนี้เข้ามาแล้วจูน 19 กิโลเฮิรตซ์เอา pilot มาก่อน ทวีคูณเหมือนเดิม 38 กิโลเฮิรตซ์อะไร รอที่วงจรสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์1ตัว ทีนี้ buffer ออกมามันจะเอามาหมดเลย 38K L ลบ R กับ L บวก R นะ ทีนี้มันจะทำการสวิตช์ สวิตช์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันจะแยกออกมาเลยคล้ายๆกับ decoder แบบเมื่อกี้นะก็จะได้เป็น 2L บวก 38K กับ 2L บวก 38K รอเอาไว้แล้วก็กรองความถี่เหมือนเดิม สิ่งที่ไม่ต้องการคือ 38K ใช่ไหมกรองความถี่ทิ้ง เราก็จะได้สัญญาณ ซีกซ้ายแล้วก็ซีกบวกนะ ทีนี้ เรามาดูสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์นั้นทำงานยังไงดูคำอธิบาย ในภาคสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ สัญญาณนี่เห็นนะ มันได้แค่นี้เนาะ สัญญาณจะเข้ามานะ3สัญญาณคือ 38K นะ เสียงแบบ โมโน L บวก R นี่เห็นนะ และ 38K แบบ L ลบ R จะผสมสัญญาณมาเนาะ แล้วก็ ส่งออก output 2ทาง2สัญญาณคือเสียงด้านซ้ายแล้วก็ ขวาคือความถี่ที่อยู่ในนั้นก็คือ 38K ผสมอยู่ มันคือเป็น 2L บวก38ก็จะได้เสียงด้านขวาเนาะ กับ 2R บวก38ก็ได้เสียงด้านซ้าย ทีนี้ มันจะหาได้ไง สัญญาณที่ได้คือแบบนี้ใช่ไหม ก็กลายเป็นอะไร L บวก R บวก L ลบ R บวก 38K ก็แยกเลยเนาะอันแรกก็เป็นอะไร ตรงนี้ก็กลายเป็นอะไร ตัดใช่ไหม ก็กลายเป็น 2L บวก 38K อย่างเงี้ย แต่ถ้าอีกอันนึงเราก็เอาอะไร เอาไปลบกันดิ เราก็ได้เป็น 2R ใช่ไหมบวก 38K แล้วก็สลับกันบวกตรงนี้ ไปลบกัน ถ้าเราอยากได้ L ใช่ไหม เราบวก อยากได้ R เราไปลบก็เป็น L บวก R ลบ L ลบ R บวก 38K ก็กลายเป็น L บวก R ลบ L บวก R ก็กลายเป็นเห็นไหมตัด L ออกก็เหลือ 2R สัญญาณที่ได้จึงได้เป็นแบบนี้นะทำการสวิตช์ออกมาได้2อัน 2L กับ 38K กับ 2R บวก 38K อันนี้คือการทำงานของ ภาคสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ ก็เอามาบวกมาลบกันปกตินะ เอาละภาคถอดรหัส แบบ phase lock loop การทำงานของมันมีดังนี้ อันนี้จะมึนงงหน่อยนะมันเยอะนะ ลักษณะของมันเหมือนเดิมเอาอะไรมาก่อน เอา สัญญาณ ทั้งหมดมาก่อน เบ็ดเสร็จนะมาก่อน ขยายก่อน ขยาย AF เรียบร้อย จะได้ pilot ออกมาเห็นไหม นะอันนี้ pilot เหมือนกันเห็นไหมสองอันนะ และ L บวก R บวก 38K จะรอด้านล่างก็คือบวกไอ สัญญาณสเตอริโอแล้วกัน พูดง่ายๆทีนี้ เอา pilot มาทำอะไร เราจะเอามาเป็น phase detector ก่อน อ๋อนั่นคือแยกเฟสมัน low pass filter เอาสัญญาณ ความถี่ต่ำไป ขยาย แรงดันขึ้นมาเนาะ ทีนี้ ปรับ VOC เข้าไป 76 กิโลเฮิรตซ์ หาร 2 ใช่ไหม แล้วก็หาร 2 อีกครั้งหนึ่ง ให้ได้ 19K พูดง่ายอันนี้ให้ได้ 19K มุมของมันต้องได้น้อยกว่า 90 องศา เอาไปทำอะไร เอาไปทำอย่างนี้ เราจะได้มาเป็น อันแรกเป็น 38K ใช่ไหม แยกออกมา หาร 2 เหลือ 8 ใช่ไหม หาร 2หาร 2 เหลือ 9K ใช่ไหม38 หาร 2 เหลือ 19K ไอ้ 19K เนี่ย เอามา amplitude detector ก็คือทำ2รอบ เช็ค2รอบนะ วนออกมาเช็ค2รอบปุ๊บ เราจะ มาสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้เหมือนเมื่อกี้ พูดง่ายๆตอนนี้มันเช็ค2รอบแล้วนะ รอบแรกคือด้านบนรอบ2ตรงกลางใช่ไหม สวิตช์อิเล็กทรอนิกส์มันจะได้เป็น 38K นะเรียบร้อย เอามา stereo decoder decoder สเตอริโอออกมาเสร็จ มันก็จะได้สิ่งเราต้องการนะ 2L บวก R 2L ลบ R แล้วก็กรอง ความถี่ L กรองความถี่ R ทิ้ง เราก็ได้ 2L กับ 2R สัญญาณซีก ขวาแล้วก็ ซีกซ้าย เพราะฉะนั้นอันนี้จะ งงหน่อยว่าทำ 2-3 รอบนะ เพื่อเช็คให้ความถี่มันตรง นี่คือวิธีแบบ phase lock loop นะ ใน นะ วิธีนี้นะ จะมีลักษณะ 2 อันเห็นไหม เวลาที่เราได้เนี่ย วิธีเดิมเลย วิธีสุดท้ายนะวิธีเดิม วิธีเดิม คือสัญญาณนี้ เอามาบวกแล้วก็ลบกัน เหมือนเมื่อกี้เลยนะ เราก็จะได้สัญญาณลบแล้วก็บวก เอาสัญญาณซ้ายแล้วก็ขวาออกมานะ อ่ะ วงจร มาดูวงจรบ้าง วงจรนี่จะไวหน่อยเนาะ วงจรถอดรหัสสเตอริโอมัลติเพล็กซ์แบบใช้สารกึ่งตัวนำมันทำได้ไงบ้าง มาดู อันนี้แบบใช้สารกึ่งตัวนำใช่ไหม อันนี้เป็นแบบ นะนี่ตัวอย่างนี่เป็นแบบ ก่อน อ๋ออิเล็กทรอนิกส์สวิตช์นี่อิเล็กทรอนิกส์สวิตช์ ตรงนี้ เหมือนเดิมมี pilot เข้ามา อันนี้จูนให้ได้ อันนี้ได้เป็น 19K อยู่นี่เห็นไหม จูน 19K ทวีคูณ ทวีความถี่ออกมาเห็นไหมทวีความถี่ จูนอีกรอบที่ 38K เห็นไหม เพราะนั้นสัญญาณที่ได้มันก็ได้ ถอดรหัสตรงนี้ ถอดมาสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ถอดมา แล้วก็ได้ละ 2L 2R อ๋อ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะว่าเป็นสเตอริโอเรียบร้อยเนาะ อันนี้คือวงจรคร่าวๆนะ ถ้าเป็น แบบใช้ IC IC ที่ใช้จะเป็นเบอร์ นี้ง่ายหน่อยนะ LM เป็นเบอร์ LM 1340ก็จะเป็น มีวงจรภายในคือ Resonance LC 19K กับ 38K ต่อเข้าไปนะ มาดู ง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยต่อนิดเดียว แต่ต้องต่อวงจรResonance LC ด้วยนะ สัญญาณเข้าตรงนี้ สัญญาณเบ็ดเสร็จเข้าขา 3 ใช่ไหม แล้วก็จูน 19K ก่อนให้ได้นะ จูน 19K อีกหนึ่งรอบ จูน 38K หนึ่งรอบ กรองความถี่เพราะนั้นสัญญาณที่ได้เนี่ยมันจะได้ที่ขา 11 12 ละ อันนี้มันจะได้เป็น อันนี้เป็น 2L ใช่ไหมเป็น L 38 L 38อยู่นี่ L 38K อันนี้เป็น R บวก 38K อยู่แล้วเนี่ย 11 12 คือมันถอดให้เรียบร้อยนะอันนี้ ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากคือจูน 19K 38K ให้ได้ก็พอแล้วนะ ถ้าเป็นเบอร์ LM ต่อไปเป็นเบอร์ LM 1310 เหมือนเดิม ก็จะมี เข้าตรงนี้ เบ็ดเสร็จนะ จุดทดสอบ 19K อันนี้มีวงจร กำหนดความถี่ด้านในด้วยเนี่ยอันนี้เนาะแล้วก็สัญญาณเสียง L เสียง R ออกมาข้างนอกเลยอันนี้กรองทิ้งกรองอันนี้กรอง ความถี่ นะ กรองความถี่ทิ้งอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้น อันนี้ง่ายกว่าเดิมนะ ไม่ต้องทำ วงจร LC นะ Resonance LC มีแต่กรองความถี่อย่างเดียวเนาะเพราะว่าอันนี้ จะ มีความถี่ข้างในเรียบร้อย วงจรอยู่ข้างในเรียบร้อยละ วงจรต่อไป เป็นวงจรที่ใช้เบอร์ LM 1800คล้ายๆกับเมื่อกี้นะวงจรคล้ายๆกัน ก็จะมีสัญญาณเบรกเสร็จเข้าขา1เห็นไหมปรับความถี่ได้เพราะนั้นมี การเจนความถี่ด้านในเรียบร้อยละจุดทดสอบว่า 19K จริงหรือเปล่า ถ้าไม่จริงก็ปรับความถี่ตรงนี้ แล้วก็เสียง L เสียง R ออกมาดังนี้เลย กรองให้เรียบร้อยต่างหากกันนี้ โอ้โหง่ายเลยนะเบอร์นี้ นะ ทีนี้ อันนี้ถอดรหัส อ๋อนี่ไม่เห็นรูป ถ้าใช้ TDA ก็ได้เนาะเดี๋ยวข้ามไปเลย เพราะนั้นเดี๋ยวมาดูสรุป ถ้าเป็นเครื่องรับวิทยุ FM แบบ สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ เนี่ย จะสามารถรับสัญญาณเสียงที่ส่งมาจากเครื่องรับ FM สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ เท่านั้น ถ้าแบบโมโนไม่ได้เนาะ สัญญาณที่ได้มันก็จะแยกออกเป็น2ด้านทั้งซ้ายแล้วก็ขวา นะแล้วก็ถอดรหัสเข้ามาให้ได้สัญญาณซ้ายแล้วก็สัญญาณขวาเข้ามานะเพื่อเราต่อกับเครื่องขยายเสียง2ภาค ได้เหมือนกันนะ โดยหลักแล้ว ภาคถอดรหัสสเตอริโอมัลติเพล็กซ์ จะเป็นส่วนที่เพิ่ม ถูกเพิ่มนะ ไม่ใช่เป็นหลักเนาะ ถูกเพิ่มเข้ามาก่อนภาคขยาย เพื่อให้สัญญาณ เสียงมาเป็นสเตอริโอเนาะ สัญญาณต้องได้เป็นสัญญาณเบ็ดเสร็จนะซึ่ง จะต้องส่งออกมาจากเครื่องส่งเท่านั้นด้วยนะก็แยกสัญญาณเป็นซ้ายแล้วก็ขวาได้ เพราะนั้นสัญญาณเบ็ดเสร็จทั้ง3สัญญาณมีความสำคัญทั้งหมด สัญญาณไพลอต 19K นะไม่มีไม่ได้เลยใช่ไหม 19K มันตัวหลัก เนาะ แล้วถ้าขาดเพียงสัญญาณเดียวเครื่องรับสเตอริโอจะไม่แยกสัญญาณที่ได้มันก็เป็นโมโนทันที นะ ทีนี้ส่วนภาคถอดรหัสสัญญาณนะจะทำหน้าที่แยกออกมาเป็นซ้ายแล้วก็ขวาตามต้นฉบับที่เครื่องส่งนะโดยภาคถอดรหัสที่ใช้งาน ก็มีหลายชนิดเช่น bandpass matrix envelope detection switch electronic แล้วก็ phase lock loop ก็มี 4 ภาคถอดรหัสนะโดยวงจรที่นิยมใช้ถอดรหัสจะใช้ IC เป็นส่วนใหญ่ เพราะง่ายไม่ต้องใช้หม้อแปลงจูนความถี่เนาะแล้วก็ทีนี้มันก็จะตอบเพิ่มเฉพาะ ILC อย่างเดียวเนาะเล็กน้อย ก็มีแบบ 2 ชนิดนะ แบบ IC ธรรมดาแล้วก็แบบ Phase Lock Loop Phase Lock Loop ชื่อย่อมันคือ PLL เนาะก็สำหรับวันนี้ในเรื่องของ FM Stereo Multiplex นั้นก็จบเพียงเท่านี้นะ